ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มาลุ้นกับ รีเทิร์นครับผม บ่ได้ติดไมค์ให้รีเทิร์นซ้ำครับ มาเบิ่งกันครับว่ารีเทิร์นที่ เก็บ เฉลยได้บ่ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมทางช่องเฮานะครับ จะได้ยินเสียงเป็นเสียงเมสซี่ไอเสียง เสียเบี้ยวนะครับนะครับเข้ามาแล้วครับผม ลุ้นนำกันครับผม ดอกเดียวจอดเลยครับผมโอ้โหครับ สุดยอดเลยครับแป๊บยังไม่ทันได้ฟังเสียงนกป่าเลยครับผม จบเกมเลยครับ อ่ะ
พี่นกอะไรมาบินไปสองจุด ตอนนี้แฟนกำลังไปเอาเฉลยมาให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า เป็นยังไงบ้าง ไม่ทันได้ยินเสียง วันนี้เราได้แต้มแล้ว ขอให้มันหมานกันนะจ๊ะ กำลังเดินมา เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน มาแววมาแวว
ครับผม โฉมของเฉลยครับบ่ทันได้ยินเสียงอยู่ ก็ นี่นะครับ โฉมของเฉลยรีเทิร์นครับผม มาเร็วเคมเร็วครับ จังไดกะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม แก้ว